มามาดูเกมกันต่อนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขันนะคะรอบ สามสิบสอง ทีมนะคะในประเภทเดี่ยวชายนะคะเป็นการพบกันระหว่าง ไทยนะคะเสื้อสีแดงนะคะพบกับโรมาเนียนะคะเสื้อสีดำนะคะ เริ่มทำการแข่งขันในเซตที่หนึ่งนะคะ ชนะเมื่อกี้ก็ได้เงินหมื่นแล้ว เอาเป็นไรอ่ะ เหยียบเส้นเหรอ ลูกแรกเสิร์ฟเสียไปนะคะต้องเสิร์ฟลูกที่สองนะไม่แน่ใจว่าอะไรนะคะน่าจะเหยียบเส้นนะคะ พี่โนจับหนึ่งชงสองมันจะสวยเลยไปโรมาเนียยังรับได้ แกหัวข้ามมาพี่โนทำอะไรลูกนี้ หน้าผากสวรรค์ข้ามไปก่อนโรมาเนียจับได้ปาดมาเบาๆแต่ว่าปาดเสียเองนะคะเป็นแต้มของพี่โน่นะคะ สนามที่ไหนครับสนามที่ประเทศจีนนะคะ ทุกคนมันเอาสูงขึ้นกว่านี้ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยว จะเอาขึ้นสูงให้อีกนิดนึงนะคะเพราะว่าเราแอบไลฟ์นะคะสนามหนึ่งสนามสองเขาไม่ให้ไลฟ์นะคะ แต่แป๊บนึงนะอาจจะกล้องสั่นๆหน่อย บางคนอยากดูที่มีเสียงพากย์นะคะแอบก็เข้าใจนะเพราะว่า มันมีเสียงพากย์มันอาจจะได้อรรถรสกว่าแต่บางคนก็ไม่ชอบนะคะเพราะว่าชอบตอบคอมเมนต์ไปทั่วนะคะ ก็อาจจะแบบชอบที่มีสกอร์มีอะไรมากกว่าแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนชอบช่องไหนดูช่องนั้นได้เลยนะคะ แต้มตอนนี้สองศูนย์ต่อสองนะคะ ลูกนี้ปาโน่เตะดีนะคะเป็นแต้มของไทยนะคะแต้มตอนนี้ที่ศูนย์ต่อสามค่ะ เสียดายตุ้มนิ่งสักหน่อยแซงอโปได้
รอบแปดเหรอ
สามสอง อันนี้สามสองหมดเลยเนี่ยที่แข่ง ยังไม่ใช่ชนะเข้าสิบหกเพราะผู้ชายมีเยอะ
เข้าสิบหก
ถ้านิ่งสักหน่อยแซงอโปครั้งหน้าอืมเดี๋ยวครั้งหน้าได้เจอกันอีกค่ะยังยังมีครั้งต่อไปนะคะ สนามที่ไหนยังไม่ตอบใช่ไหมทุกคนสนามที่ประเทศจีนนะเมืองจีนานนะคะ พี่โนจับหนึ่งชงสองหัวข้ามไป โรมาเนียทำไรแกะยอดมาเอายันข้าม เอาเอา หัวข้ามมา เจโน่ปิดเกมสวยๆ อ๋อยันข้ามไปแล้วเนาะลืม โอ้ลูกนี้สวยมาก เอ็ดบอลนะเล่นตั้งนานถ้าเอ็ดบอลก็คือเริ่มใหม่นะคะเหมือนพี่หยกนะโตกันเป็นนาทีนะคะสุดท้ายเอ็ดบอลที่เล่นมาไม่มีค่าเลยนะคะอาจจะมีค่าอยู่แหละแต่ว่าแบบมันเหนื่อยนะไม่ได้แต้มนะ โตโน่หัวสวรรค์รอดูหัวพิฆาตเมคาโอ้โหชื่อแต่ละชื่อ มีมีมีค่าด้วยเหรอคะเนี่ย อากาศร้อนไหมครับที่จีนหนาวค่ะทุกคนเมื่อเช้าสิบสององศานะคะ แล้วอ่ะแอดเจ็บข้อเท้าใช่ไหมยิ่งหนาวยิ่งเจ็บว่ะ <laughs> ปกติเท้าก็บวมแล้วพอยิ่งหนาวยิ่งเจ็บนะคะยิ่งโดนบอลนะโอ้โหเจ็บมาก ไม่ร้อนเหมือนบ้านเราเลยนะงงมากบ้านเรานี่ร้อนมาก แต้มตอนนี้ศูนย์สามนะคะยังอยู่ที่ศูนย์ต่อสามอยู่นะคะ ทีนี้เขาเสิร์ฟข้ามมาพี่โน่จับหนึ่งชงสองมาแตะหยอดเบาๆเขายังเปิดได้ชงเข้ามา แตะหยอดข้ามมาพี่โน่จับหนึ่งสอง หัวไป เขาหัวกลับ ขาซ้ายให้มันตายเออ นี่นะเจโน่ เรามีพื้นฐานแต่ก็เล่นถึงเลยมาเล่นเดี่ยวเลยไม่ถนัด จริงๆต้องซ้อมนะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้แข่งเดี่ยวเราก็เลยไม่ค่อยได้ซ้อมนะคะมีแมตช์นี้นะคะแต่พี่โน่เขาเล่นเขาเล่นเดี่ยวมาก่อนนะค่อนข้างจะถนัดเดี่ยวเลยนะพี่โน่นะ เพราะว่าวงเตะวงอะไรเขาให้เดี่ยวมากนะคะอาจจะไม่ได้เด้งแรงนะคะแต่ว่าเตะชัวร์ลงลูกนะคะ แต้มตอนนี้ สี่ศูนย์ ค่ะไทยนำ อืมทันเฉยทันไหม ทันเฉยอ่ะ พี่โนทำอะไรตรงนี้หัวข้ามไป ลงมาเลยจับยอดมาเบาๆพี่โนจับหนึ่งสองเตะ เรียบร้อยลูกนี้โรมาเนียได้แต่ยืนดูนะคะ พรุ่งนี้มีไหมมีค่ะชิงวันไหนครับชิงวันพรุ่งนี้นะคะตอนสี่โมงที่ประเทศไทยนะคะเดี๋ยวแอดจะอัปเดตโปรแกรมแข่งอีกทีนะคะตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าแข่งที่ไหนนะ โรมาเนียคนนี้แพ้เด็กใหม่ของเรามาแล้วหรือเปล่าใช่ใช่ค่ะ แพ้พี่หลีนะคะแพ้พี่หลีมาค่ะ พี่โน่เขาเล่นเก่งแต่อาจจะพูดช้า <laughs> อย่าบูบี้พี่โน่นะคะ ใช่ไหมพี่เบียร์มีคนบูบี้พี่โน่แหละ <laughs> ปาดมาโอ้โหลูกนี้ พี่โน่จะประท้วงนะคะว่าล้นหรือเปล่าแต่ไม่ล้นนะคะเป็นแต้มของฝั่งโรมาเนียนะคะ แต้มตอนนี้นะคะอยู่ที่ห้าหนึ่งค่ะ พึ่งเรียบร้อย อันนี้เสิร์ฟ S ของแท้นะของแท้ต้องเสิร์ฟ S แบบนี้ ไม่ได้เปิดเลยนะยืนดู แต้มตัวนี้หกต่อหนึ่งค่ะ โอ้โหเสิร์ฟ S สองลูกแล้วนะคะเสิร์ฟ S นะคะสองลูก แต้มตอนนี้ หนึ่งต่อเจ็ดค่ะ เดี๋ยวจบสนามนี้นะคะแอดจะไปกระเพกไปสนามสามก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูพี่ซอแข่งนะคะ พี่ซอเจอกับโรมันเอ้ยเจอกับฮังการีนะโอ้สุดยอดโพด กระดอนเนาะลูกไก่ไปไหนแล้วก็เตะลงไหนโน เออปาโนสดขนาด โตโน่หลังจากลืมวิชากลับมาฟอร์ม <laughs> เดี๋ยวคนละโน่นะคะทุกคน แอดค่ะน้องเก่งไปเล่นตะกร้อแล้วเหรอคะใช่ค่ะพี่เก่งไปทำตามความฝันนะคะ เอฟ ซี จันโน่ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี โน่ให้ชนะนะจะได้งอนิชาได้คนละโน่นะคะทุกคน แต้มตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งต่อเก้านะดูกับตันโน่ นี่อ่ะเป็นไงล่ะเตะแรงก็ได้หยอดก็เป็นนะคะแต้มตอนนี้สิบต่อหนึ่งค่ะ ผู้หญิงคู่แข่งที่เกาะสมุยเราชนะแล้ว มันรายการอะไร อืมตอนไหนคะ ที่เกาะสมุยแข่งนานแล้วนะคะปีสองปีแล้วนะคะตอนนี้ไม่มีแข่งนะคะของเทคบอลนะ พี่โนฟิตเอ้ยเทรนเนอร์ดีเนาะก็เลยฟิตเนาะ ตอนนี้เป็น set point ของพี่โน่แล้วนะคะแต้มตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดต่อหนึ่งค่ะ เลขสวยเลยนะเนี่ย หนึ่ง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 ค่ะ โอ้ตอนนี้คนดูใน YouTube จะแตะเก้าร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เอาเสิร์ฟเสียติเงยหน้าขึ้นมาอืมแต้มตอนนี้สิบเอ็ดต่อสองค่ะ ลูกนี้กรรมการให้เป็นลูกเอ็ดบอลนะคะ เอ็ดบอลจากการเสิร์ฟนะคะเอ็ดลูกไหนเสิร์ฟลูกนั้นนะคะเมื่อกี้เอ็ดบอลลูกที่หนึ่งนะคะก็ต้องเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่นะคะ สีส้มผมยาวชื่ออะไร สีส้มผมยาวอันไหนคะทุกคน เรียบร้อยนะคะ ปิดเซตแรกไปค่ะในเซตที่หนึ่งนะคะไทยนะเอาชนะโรมาเนียไปด้วยคะแนนสิบสองต่อสองค่ะทำเบรกหนึ่งนาทีนะคะ มาดูเกมกันต่อนะคะเริ่มการแข่งขันในเซตที่สองนะคะ พี่โนเสิร์ฟลูกนี้ ความสูงได้แต่ทิศทางไม่ได้นะคะเมื่อกี้ เสิร์ฟลูกที่สองนะคะ เสิร์ฟเข่าข้ามมาเขาจับหนึ่งชงสองฟาดให้พี่โนยังจับได้ ชงเข่าเข้ามาสวยแก้หัวมาก่อน ลูกนี้เขาต้องหัวมา เป็นจังหวะของพี่โนเตะตายไหม นี่ไงเสียงมาแล้วนะคะแต่ยังไม่ตายนะเขายังรับได้อยู่แต่แก้ไม่ลงนะเป็นแต้มของพี่โน่นะคะขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะคะเออทำไมพี่โน่ไม่เสิร์ฟหัวเลยเนี่ยหน้าผากสวรรค์เลยนะทุกคนมีชื่อด้วยนะเนี่ย รายการหน้าไปส่งปาโน่เดี่ยวแล้วครับทรงดีมากรายการหน้า รายการหน้า พี่โน่เดี่ยวไหมนะจำไม่อ๋อพี่โน่น่าจะไม่แน่ใจนะคะว่าส่งเดี่ยวไหมที่แน่ส่งคู่ผสมนะคู่กับแอดแล้วก็ไม่แน่ใจว่าส่งคู่ชายหรือว่าเดี่ยวชายนะคะเพราะว่าเลือกลงได้แค่สองอีเวนต์ไม่รู้อาจจะพี่โน่อาจจะลงเดี่ยวชายนะเอ้ยไม่ใช่คู่ชายนะรอบหน้าคิดว่านะความคิดแอดเองนะเพราะว่า เอ่อต้องเก็บ ranking ของคู่ชายก่อนนะคะเพราะว่าพี่โน่ไม่มี ranking คู่ชายเลยมีแต่ตอนนี้มีแค่ ถ้าแข่งอันนี้เสร็จก็จะมีเดี่ยวนะคะก็เลยต้องเก็บ ranking ให้ครบก่อนนะคะทุกประเภทนะคะต่อไปเวลาส่งแข่งง่ายๆ ตอนนี้ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครต้องขออภัยด้วยนะคะ เจ้าหลีโบราณแข่งตอนไหนครับ ห้าโมงเย็นของประเทศไทยนะแข่งพร้อมกันสามสนามนะ รายการนี้ทีมหญิงไม่ได้ลงเล่นใช่ไหมหญิงแข่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะเมื่อวานแข่งจบหมดแล้วนะคะเหลือแค่คู่ชิงคู่ผสมพรุ่งนี้นะคะกับเดี่ยวหญิงพรุ่งนี้นะรอบชิงนะคะ วันนี้มีแค่เดี่ยวชายอย่างเดียวนะคะ ตุ้มเล่นได้มันมากใช่อะมันมาก โรมาเนียคู่นี้ฝีมือผิดกับคู่หูเขาเลย ต้อง คนนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าเจ็บหรือเปล่าเดินเดินกระเพกกระเพกแต่ไม่ได้เยอะมาก ไม่อันนี้อันไม่แน่ใจนะ สกอร์ตอนนี้สองเท่ากันนะคะเขาเสิร์ฟหัว ไม่ลงนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองเข่าข้ามใบเบาๆพี่โนจับหนึ่งชงเข่า นี่มีหยอดมีหยอดแต่เขาทัน <laughs> หยอดกลับ นะคะสวรรค์มาหน่อย นี่ เรียบร้อยนะคะ เสื้อดำถ่ายทอดสดหรือเปล่าถ่ายทอดสดค่ะนี่ไลฟ์สดจากสนามจีนานนะคะประเทศจีนนะคะ เสื้อดำสู้ออร่าพี่โน่ไม่ไหวยืนมองออร่าพี่โน่มัน สว่างเจิดจ้าซะเหลือเกินทุกคน เศร้าเบาดีกว่าเดี๋ยวสิจม ใส่ใต้โต๊ะเลยค่ะลูกนี้ เสื้อส้มป้าย table หนึ่งยังอยู่ชื่ออะไรครับเสื้อส้มป้าย table หนึ่ง อันไหนคะ อ๋อเสื้อส้มๆคนนั้นเหรอคะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ น่าจะชื่อแตงโมนะคะแอดคิดว่า <laughs> มีผู้ชายไหมครับไม่มีค่ะ ให้น้องผมยาวถอดแมสด้วยไหมเป็นกรรมการสนามนะน่าจะเก็บบอลนะ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟเสียไปเองนะคะเป็นแต้มของไทยนะคะ เราตอนนี้เราขึ้นนำไปที่ สามต่อห้าต่อสามนะพี่โนจะเสิร์ฟนะ พี่โนนี่เสิร์ฟหลังเท้านะคะ เสิร์ฟดีนะคะแต่เขายังเปิดได้ชงเข้ามาแก้ลงไหมปัง ลงด้วย พี่โนจัดการนะเตะอย่างเดียวนะคะไม่สนใครนะคะ เขาแก้ไปเบาๆ ลูกโมงหน้าผากสวรรค์อืม โอ้โหอกก็มาอกก็มา เอาเอาเอาค่ะค่ะมันเมื่อยเออ <laughs> เขาบอกไม่รู้จะทำอะไร เอามือจับเลยแต่ว่าอ๋อเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าโดนโตเลยอะไรนะคะแต่ว่าเราไม่ได้แต้มนะทุกคนไม่น่าแล้วเขาเอามือจับ แต้มตอนนี้ที่ห้าต่อสี่นะคะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครต้องขออภัยด้วยนะตอนนี้อ่านไม่ทันนะคะคอมเมนต์ไหล อืมปัดดีมาก World Series เก็บคะแนนสะสมที่จีนแข่งสามประเภทชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวคู่ผสมใช่ค่ะแตงโมก็มาครับ <laughs> แล้วก็มีแข่งแบบลงมาไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ติดตามขนาดนั้นค่ะเลยไม่รู้ว่าเขาไม่แข่งแบบนี้ไหมค่ะ แต้มตอนนี้สี่ต่อหกต่อสี่นะคะไทยหกโรมาเนียสี่ เสิร์ฟไปข้ามมาโรมาเนียจับหนึ่งชงสองหยอดเบาๆ พี่โน่หัวไปเลย เขาทำอะไรเขาหัวกลับแต่ว่าติดตะข่ายนะคะเป็นแต้มของไทยนะคะตอนนี้ไทยขึ้นนำไปที่เจ็ดต่อสี่ค่ะ เดี๋ยว ฉันต้องเตรียมของก่อนเพราะฉันต้องไปสนามสาม อัปเดตให้หน่อยใครเข้ารอบแล้วบ้างอ่าตอนนี้ในประเภท เดี่ยวชายนะคะยังอยู่ในรอบสามสิบสองทีมอยู่นะคะทุกคน ก็คือต่อไปนะคะจะเป็น น้องตุ้มเนาะที่เจอกับอาโปนะคะแพ้ไปแล้วตกรอบนะคะแล้วก็พี่โน่นะคะกำลังแข่งขันอยู่นะคะถ้าชนะโรมาเนียนะคะก็จะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะคะแล้วก็ต่อ มีพี่สอนะคะที่ยังไม่ได้แข่งรอบสามสิบสองคือพี่สอนะคะเจอกับ ฮังการีนะคะคู่ต่อไปตัวที่สามนะคะเดี๋ยวแอดจะลงไปไลฟ์นะคะกำลังเตรียมตัวอยู่นะแล้วก็ พี่หลีนะคะเจอกับญี่ปุ่นนะคะโต๊ะที่หนึ่งนะคะตอนห้าโมงตามประเทศไทยมาต่อคู่พี่สอเลยคือไลฟ์ยาวๆนะคะแล้วก็พี่อาร์ตนะคะเจอจีนนะคะแล้วก็พี่ต้นเจอกับ อันนี้คืออิรักหรืออะไรนะ โรมาเนียเสิร์ฟลูกนี้ออกไปค่ะเสิร์ฟลูกที่สอง โอ้เสิร์ฟดีแต่พี่โน่ยังเปิดได้นะ จาโน่แตะยอด คอยเลยลูกนี้ วันชิงแข่งสนามไหนครับ ยังไม่ทราบนะทุกคนตอนนี้สนามยังไม่ชัวร์แล้วเหมือนแบบตอนแรกเขาจะให้แข่งใน indoor สักพักเปลี่ยนเป็น outdoor แล้วก็เปลี่ยนมา indoor อีกนะเลยไม่ยังไม่รู้น่าจะทราบหลังหลังจากแข่งวันนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเขาจะแจ้งมาอีกทีนะแอดก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะทั้งหมดแข่งกี่ประเทศ อืมไม่ได้นับเลยนะคะว่ามีกี่ประเทศนะ กินได้ทำไมอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครเอาประคบแล้วหรือยังนะ เปิดสองหน้าต่างอีกจอเอาภาพอีกจอเอาเสียง <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอคะดีดีค่ะ เอาเสียงภาคแอดไปแล้วก็ไปเอาจอภาพของฝั่งพีเทคก็ดีเหมือนกันนะคะ แบบนี้ก็ดีนะ จะได้ดูสองอันเลย เรียบร้อยนะคะ ในการแข่งขันในเซตที่สองนะคะ ไทยเอาชนะโรมาเนียไปด้วยคะแนน สิบสองต่อห้า นะคะสรุปผลการแข่งขันนะคะ ไทยเอาชนะโรมาเนียไป สองต่อศูนย์ เซตนะคะ